ครอบครัวผมเองอ่ะก็มีกระแสอย่างเช่น พวกผมต้องการเข้ามายึดบริษัทหรือเปลี่ยนให้บริษัทเป็นบริษัทครอบครัวผมเชื่อว่าผมเข้ามาเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็แค่เข้ามาทำงานเพื่อให้บริษัทมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นครับ
สวัสดีคุณผู้ชม InfoQuestNews ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่วง Hot Issue นะครับ เราพาคุณผู้ชมมาเยือนกันถึงอาณาจักรวินฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน แปด ของโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมของบริษัท วินด์ เอนเนอร์ยี่ โฮลดิ้ง จำกัดนะครับ แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มีโอกาสนะครับไปพูดคุยกับทางกลุ่มผู้บริหารกลุ่มใหม่ ซึ่งเป็นตระกูลของกิตติอิสรานนท์อนาคตของ วินด์ เอนเนอร์ยี่ โฮลดิ้ง จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันครับ
ประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยมันเป็นการโหวตเปลี่ยนกรรมการผู้มีอำนาจนะครับก็ เราก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ถือหุ้นรายย่อยเองอะไรพวกนี้ครับให้เข้ามาบริหารบริษัทแล้วก็ เราก็พยายามเซตเพื่อให้มันเป็นแบบบริษัทที่มีธรรมาภิบาลก่อนหน้านี้มันก็จะมีหลายหลายข่าวหลายกระแสอย่างเช่นในในเรื่องของอย่างครอบครัวผมเองอ่ะก็มีกระแสอย่างเช่น พวกผมต้องการเข้ามายึดบริษัทหรือเปลี่ยนให้บริษัทเป็นบริษัทครอบครัวแต่จริงๆเนี่ยมันก็ดูได้จากการที่เราเปลี่ยนอำนาจกรรมการเป็นแบบว่าเราผมก็ไม่สามารถเซ็นคู่กับพี่สาวได้แล้วแต่ตอนแรกเราเปลี่ยนอันนั้นตอนนั้นคือมันเป็นแค่ช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่านอย่างตอนนี้ผมก็ไม่สามารถเซ็นคู่กับพี่สาวได้ต้องเซ็นกับผู้บริหารเท่านั้นต้องเซ็นกับคุณเอมม่าที่เป็น ซี อี โอ หรือคุณทันเท่านั้น ถ้าพูดกันตามตรงเองเนี่ยตอนที่เราปิดโปรเจกต์เนี่ยมันก็จะตัวแบงก์เองเนี่ยก็จะห่วงเรื่องสปอนเซอร์ผู้บริหารก็จะมีการเขียนล็อกเอาไว้ อ่าเพราะฉะนั้นทางแบงก์เองตอนนี้ถามว่าเราผิดนัดชำระไหมต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยผิดนัดชำระมันเป็นแค่เงื่อนไขในสัญญาพวกนี้ซึ่งเราก็มีการพูดคุยกับแบงก์แล้วแบงก์ก็มีความเข้าใจดีก็ไม่ได้เอ่อเรียกเงินเราคืนหรืออะไรพวกนี้ก็ให้เรา run บริษัทได้ปกติเลยครับ ประธานกรรมการก็เป็นคนบอกเองว่าถ้าเราจะเข้าตลาดเองเนี่ยมันจะมี trigger เรื่องหนึ่งก็คือเราต้องเปลี่ยนเป็นมหาชนก่อน การจะเปลี่ยนเป็นมหาชนได้เนี่ยเราต้องได้รับความเห็นชอบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มาประชุมทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมก็บอกเลยว่ามันก็ต้องเป็นความร่วมมือของผู้ถือหุ้นทั้งสองกลุ่มครับ IPO เป็นทางเลือกหนึ่งในการระดมทุนแต่จริงๆก็ต้องบอกกันว่ามันมีทั้งตลาดทุนแล้วก็ตลาดตราสารหนี้เพราะฉะนั้นถ้าตลาดทุนเรายังไม่สามารถทำได้เราก็มองไปที่ตลาดตราสารหนี้หรือแม้กระทั่งจริงๆเราก็มองถึงว่า ในการที่เราไปทำโปรเจกต์ต่างๆในต่างประเทศเนี่ยเอ๊ะเราไประดมทุนที่ต่างประเทศเลยได้ไหมในประเทศต้นทางที่เราไปลงทุนอะไรอะไรพวกนี้ครับเราก็มีการศึกษาอยู่ตลอดถ้าเกิดผู้ถือหุ้นเขาให้ความร่วมมือกันเองแล้วก็จับจับกลุ่มกันเหนียวแน่นเราก็มีโอกาสในการระดมทุนได้ในหลายรูปแบบเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสในการเติบโตของบริษัทก็มีมากมากกว่าครับแต่ถ้าเกิด มันมีปัญหาหรืออะไรก็ตามเนี่ยในแง่ของผู้บริหารเองเนี่ยเราก็บอกแล้วคือเราจะพยายามทำเท่าที่ทำได้ในการระดมทุนเพื่อให้บริษัทมีความเติบโต ต่อไปเรื่อยๆครับ ภายในห้าปีนี้เราก็คงจะทำให้ได้สักรวมทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเป้าหมายของเราก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ภายในห้าปีเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่เจ็ดร้อยสิบเจ็ดเมกะวัตต์แล้วเนี่ยเราก็ทำอีกประมาณแปดร้อยครับเราต้องใช้
อืม
equity ประมาณสัก หมื่นสองพันล้านครับ
หมื่นสองครับอืม
ครับ ถ้าห้าปีเนี่ยถ้าเราสะสมปีละจริงๆก็ ถ้า สามพัน ก็แค่สี่ปีเราก็ได้แล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
อืมเพราะว่ากำไรกำไรเราเราจะอยู่แถวประมาณนัก ห้าพันถึง เจ็ดพัน แถวนี้ครับ ตอนนี้ก็ Southeast Asia ครับ ในไทยนี่เราก็รอทางกระทรวงพลังงาน ให้ความแน่ชัดความชัดเจนอะไรพวกนี้อยู่ครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดเปิดเปิดรับเมื่อไหร่เราก็พร้อมที่จะเข้าครับ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเลยครับเรามีการประกาศจ่ายปันผลทางหน้าเว็บไซต์แล้วก็เราปันผลประมาณถ้าคิดเป็นเงินทั้งหมดก็ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบล้านต่อหุ้นก็ประมาณแถวๆประมาณสักบาทสี่สิบครับดูได้จากในเว็บไซต์เลยครับการปันผลระหว่างการเป็นอำนาจของกรรมการครับแต่ถ้าเกิดเป็นการปันผลทั่วไปเนี่ยก็คือเราต้องเข้า เอ จี เอ็ม ครับ
อืมครับอันนี้คือสามารถ
ฮะ
จ่ายได้โดยที่ปฏิบัติตามได้ตามกฎหมายที่กำหนดอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นอำนาจของกรรมการครับ